ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวพระก่อนขึ้นไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเริ่มจากรายการหลักก่อนนะครับ รายการหลักนะครับก็จะเป็นพระศิวลีองค์จ้อยหลวงพ่อกวยนะครับ ปี 2500 ถึงปี 15 นะครับ อันนี้ก็เลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพิ่งไปรับมาวันนี้นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานหมอนหัวแหลมนะครับนะ นี่ครับ แต่ว่ามันก็สึกไปตามกาลเวลานะครับ นี่อีกหนึ่งองค์ครับ อันนี้ก็ฐานหมอนหัวแหลมเหมือนกันนะครับ นี่สององค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ นี่พร้อมเลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ พาราราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 950 บาทนะครับ ส่วนสององค์นี้นะครับ มีคนเขาจองไว้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่านะ อันนี้ก็ขอเอาออกไว้ก่อนนะครับ ผมเลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยเลย มีอยู่สี่องค์นะครับ ส่วนสององค์นี้ไม่มีเจ้าของนะครับ สามารถผ่อนกับผมได้นะครับ มัดจำได้ผ่อนกับผมได้นะครับ จ่ายครบเมื่อไหร่รับพระไปได้เลยนะครับ ไอ้950 บาทรวมส่งนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพระประกันนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพระประกันแท้นะครับ มาเรามาดูพระบ้านกันนะครับ พระบ้านนะครับ ก็เราเริ่มต้นจากอันนี้เลย อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ผมมีอยู่สององค์นะครับ รุ่นกรมตำรวจอะไรสักอย่างนะครับ ประวัติศาสตร์อะไรอะไรสักอย่างนี่แหละ ปี 43นะครับ โคตรสวยนะครับ อันนี้โคตรสวยนะ ปี 43ด้วยนะครับ นี่มีเลขโค้ดด้วยนะครับ ปี 43นะครับ อันเนี้ยผมยังไม่เปิดราคานะ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เสนอราคามานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเอาพระให้ชมให้หมดก่อนนะครับอ่ะดูองค์ที่สองครับ องค์ที่สองนะครับ นี่จะเป็นองค์นี้นะครับ นี่เงาเงาแวบๆสวยๆเลยปี 43นะครับ อ่ะผมมีข้อมูลให้ดูนะครับ นี่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ นี่เขาเรียกเนื้อเงินเอ้ยไม่ใช่เนื้ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ อันเนี้ยมันพิเศษตรงไหนรู้ไหมเป็นเลขตองเก้านะครับ ราคาจะอยู่5,000 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะ อันนี้ผมอ้างอิงมาจากในเว็บนะครับนะสองกล่องนี้นะครับ ใครอยากได้นะ เสนอราคามาผมไม่รู้ผมจะขายยังไงนะครับ ถ้าใจจริงผมอะอยากได้หลักพันด้วยซ้ำนะครับ ผมอยากได้หลักพันนะครับ พี่ๆนะครับ ที่อยากได้สององค์นี้นะครับ เสนอราคามาได้เลย เอาหลักร้อยพอเท่าไหร่ก็ได้ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ผมไม่สนว่าใครจะให้เยอะนะครับ ถ้าใครมาก่อนนะครับ ได้ก่อนนะครับ ขอแค่ผมไม่ขาดทุนแค่นั้นก็พอนะครับ ขอแค่ผมไม่ขาดทุนเท่านั้นก็พอ เอาหลักร้อยนะครับ ใครอยากได้เท่าไหร่ก็ลองเสนอราคามานะครับ มาดูของดีอีกหนึ่งองค์นะครับ รายการนี้ครับ รายการนี้คือหลวงปู่ทวดนะครับ ปี 06 เนื้อกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ อันนี้แท้จ๋าเลยนะครับ มีเลขหนึ่งอยู่ใต้ฐานแบบนี้นะครับ เลขหนึ่งไทยนะครับอ่ะผมก็มีอันนี้ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ นี่ ปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดเอ้ยหนังสือ หลังหนังสือนั่นแหละนะครับ ออกวัดเอี่ยมวรนุชนะครับ จังหวัดกรุงเทพเนื้อกระไหลทองนะครับ ราคาบางเว็บก็ 2,000 นะครับ บางเว็บก็ 3,000 อย่างเว็บนี้ 3,000 นะครับ นี่ อันนี้ก็ ของดีนะครับ ไม่รู้จะเปิดราคาเท่าไหร่เหมือนกันนะ แต่ขอหลักร้อยแล้วกันอันนี้นะครับ รายการต่อมานะครับ ก่อนที่จะไปรายการต่อไปผมขอพูดแบบนี้ก่อนนะครับ ผมสงสารพี่ๆใน TikTok มากเลยนะครับ เพราะว่า TikTok ผมเนี่ย ลงคลิปได้แค่3นาทีนะครับ ผมโคตรเซ็งเลยนะครับ คนที่ดูคลิปนี้ใน TikTok เนี่ยอาจจะดูไม่ครบ จนจบคลิปนะครับนะ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูในบ้านแดงนะครับพี่ๆนะครับ บ้านแดงเขาจะได้เปรียบมากกว่านะครับ มารายการต่อมาครับ รายการนี้นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ เป็น พระชัยวัด9ยอดนะครับ เป็นของวัดสุทัศน์ปี37นะครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้เห็นไม่ค่อยสวยแบบนี้นะครับ แต่พาราไม่เล็กเลยนะครับ เกือบ 1,000 บาทนะ ประมาณ 700-800 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับ เรามาดูข้อมูลนี่นะครับ เห็นไหม ในเว็บก็สภาพเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นพระชัยวัด9ยอดนะครับ ปี37นะ นี่นะครับ องค์เนี่ยผมเปิดไว้ที่80 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนแรกกะว่าจะขาย200กลัวไม่มีใครซื้อนะ ก็เลยเอา80 บาทแล้วกันนะครับ นะแท้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ แล้วก็ มีรายการอะไรอีก นี่ครับ เหรียญนี้ครับ อาจารย์นำครับผมปี20อันนี้ก็ได้หลุดมานะครับ ได้มานอนกล่องเลยนะครับ อาจารย์นำปี20นะครับ นี่สภาพเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ ยังคงความสวยอยู่นะอ่ะขอเดี๋ยวเปิดข้อมูลให้ดูนะครับ นี่ครับ หลังพปลนะครับ อาจารย์นำนะ ปี20นะครับ นี่ นะครับ ราคา ผมไม่รู้ว่าราคาจริงหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้ว่าราคาจริงหรือเปล่านะ ราคา 6,000นะครับ นี่เหรียญอาจารย์นำปี20นะครับ ของผมนอนกล่องมาเลยนะ อ่ะดูข้อมูลนะครับ นี่ปี20อันนี้ยังไม่เปิดพารานะ ถ้าใครอยากได้นะครับ ขอหลักร้อยเท่าไหร่ก็ได้ ลองเสนอราคามานะครับ ถ้าไม่ขาดทุนก็เอาให้นะครับ ขายหลักพันอย่าขายหลักพัน <laughs> อ่ะมาเราไปดูพระองค์อื่นต่อนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะพี่ๆขอไล่พระกล่องก่อนแล้วกันเนาะนะครับ พระกล่องอันนี้จะเป็นปกใบมะขามหลวงปู่ทิมปี65นะครับนะ อันนี้เอาไป60 บาทนะครับ ปี65หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ส่วนรายการนี้นะครับ เป็นหลวงปู่บุญวัดบ้านนาไม่ใช่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ นี่แท้ๆเลยนะครับ นี่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเนื้อนวะเว้ยแต่น่าจะเป็นทองแดงนะครับ ดูจากการปั๊มโค้ดนะครับ เห็นแดงๆก็น่าจะเป็นทองแดงนะครับ อันนี้เอาไปขอสัก70 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นฉิงครับเป็นสิงเป็นฉิงเป็นสิงนะครับ นี่ นะครับ แต่ผมไม่ทราบที่นะ ผมอยากยัดพ่อกลวยมากเลยอะแต่ผมไม่กล้ายัดอะใช่พ่อกลวยไหมอะนะครับ อันนี้ยังไม่มั่นใจนะเปิดราคาหรือยังอันนี้ไม่มั่นใจจริงๆนะครับเดี๋ยวผมส่งไปถามผู้รู้ก่อนนะครับ ใจผมก็ว่าพ่อกลวยแน่ๆเลยเป็นสิงสาริกางาแกะนะครับ เป็นเล็กๆนะ วันนี้ก็ได้หลุดหลวงพ่อกลวยมาเยอะอยู่นะครับ หลุดเยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยๆชมไปนะครับ คลิปนี้ยาวๆครับ ผมคลิปนี้ยาวๆ รายการต่อมานะครับ ก็จะเป็น นี่หนุมานหลวงปู่เกี้ยงนะครับ ปีอะไรไม่รู้อะเอาไป40 บาทนะครับ หนุมานหลวงปู่เกี้ยงวัดเนินสุทธาวาสจังหวัดชลบุรีนะครับ สายเหนียวนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ ได้มาอีกหนึ่งองค์แล้วปีอะไรเนาะปี55มั้งเนี่ยนะครับ นี่เอาไป130 บาทนะครับ เป็นเตารีดนะครับ หลวงปู่ทวดนี่เอาไป130 บาทนะครับ แล้วก็มี เหรียญอาจารย์นำนะครับโอ้โหอาจารย์นำมี2เหรียญเลยนะครับ มีเหรียญปี20นะครับ แล้วก็เหรียญปีใหม่นะครับ ปี64นะครับ อันนี้เอาไป75 บาทนะครับ ได้กำไร5 บาท อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับ เหรียญสวยนะครับ นี่ หลวงพ่อพัดนะครับ เป็นหลังเสือนะครับ นี่ เป็นหลังเสือแบบนี้นะครับ สวยดีนะผมว่าเอาไปกล่องละ35 บาทนะครับ มีอยู่3กล่อง3กล่องเอาไป100นะครับ3กล่อง100นะครับ3กล่อง100กล่องเดียว35 บาทนะครับ อ่ะรายการต่อมา รายการนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังปี59นะครับ สมเด็จวัดระฆังปี59ด้านหลังก็จะเป็น ตาปั๊มนะครับนี่มีมวลสาร วัดระฆังเต็มเลยนะครับ อันนี้พระยังไม่เคยแกะออกมาเลยนะเนี่ย อ่ะนี่หลังตาปั๊มวัดนะครับ สมเด็จวัดระฆังปี59นะครับ ก็ยังมีมวลสารหลวงไอ้พระพุทธจารย์โตอยู่นะครับ อันนี้เอาไป50 บาทเท่านั้นนะครับ50 บาท มีอะไรอีก แล้วก็มีอันนี้คือหลวงพ่อคงนะครับ เป็นเสือนะครับ นี่ ชุบเงินนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ใช่ไหม หลวงพ่อคง วัด อ๋ออยู่วัดวังสับปะรด อ๋อหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดโอ้ น่าจะแพงอยู่มั้งเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด ผมนึกว่าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ โอ้วัดวังสับปะรดแพง นะครับ น่าจะแพงเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้โอ้ผมเปิดราคาไป70 บาทว่ะอ่ะเอาไป70 บาท ผมนึกว่าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ถ้าเป็นอันเนี้ยวัดวังสับปะรดจะแพงนะครับ จะหลักร้อยเลย เอาไป70 บาทนะครับ ได้เขียนราคาไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ หน้ากากทอ นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญปี61นะครับ นี่นะครับเอาไป65 บาทนะครับ มาเรามาดูนี่มั่งอันนี้ของดีมากเลยอ่ะผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บหรือจะขายดีนะยังไม่เปิดราคานะครับ ปี06มา อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลังยันนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับ นี่อันนี้เอาไป45 บาทนะไม่ทราบที่นะครับอันนี้จะเป็นปู่ทวดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปี08หรือเปล่านะครับปู่ทวดหน้าวานอนนะครับหรือว่าหน้าลิงนั่นแหละนะครับนี่หลังหนังสือแบบนี้นะครับ องค์นี้เอาไปที่60 บาทนะครับหลวงปู่ทวดอันนี้60 บาท นะครับต่อไปเป็น พระเนื้อดินนะครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับไม่ทราบที่นะอันนี้เอาไป30 บาทนะครับ30 บาทคล้ายๆแหวกม่านอยู่ นะครับคล้ายๆแหวกม่านอยู่นะ อันนี้เอาไป30 บาทนะครับ รายการต่อมาของดีนะครับ พี่รู้ไหมอันนี้คืออะไร จงอางศึกนะครับหลังเจดีนะครับ เนี่ยราคาเดิมนะครับที่เขาขาย300 บาทนะครับนี่หลังเจดีนะ มองเห็นเจดีไหม นี่ ว่าไออะไรนะจงอางศึกหลังเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี ปีองค์เนี่ยปี10นะครับแท้ด้วยนะครับปี10นะราคาขายน่าจะไม่ถึง 1,000 หรอกน่าจะอยู่ประมาณ500-600นี่แหละผมว่านะครับแต่นี่เขาเขียน300นะครับแต่ผมเอาไป50 บาท นะครับเอาไป50 บาทจงอางศึกประกันแท้ด้วย ผมเปิดไม่50 บาทเองเหรอวะ ผมคิดผิดหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้เป็นไม้แกะครับเป็นสมเด็จไม้แกะไม่ทราบที่จริงๆนะครับเหมือนจะมีรอยจานมีไหม มีรอยจานอยู่นะมันจะเป็นวนกลมๆนะครับมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้ามองตาเปล่าเห็นนะ อันนี้เอาไปที่เท่าไหร่ดีเอาไป40 บาทนะครับเป็นสมเด็จไม้แกะไม่ทราบที่นะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับปี63นะครับแท้ทันหลวงพ่อพัด นะครับสวยมากเหรียญจริงโคตรหนักนะครับเหรียญจริงโคตรหนักเลยนะหลังเป็นพ่อพรมด้วยประเด็นนะครับหนักมาก นะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับปี63นะครับแท้ทันหลวงพ่อพัด นะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นยันมินะครับ ดูพระพรหมนี่อย่างสวยพี่ๆเอ้ยดูดิ นะครับอย่างสวยอ่ะมีใครสายหลวงพ่อพัดไหมครับ นะครับอันนี้เอาไปที่60 บาทได้ไหมครับพี่อันนี้60 บาทนะหลวงพ่อพัดนะครับ รายการต่อมาของดีนะครับรายการนี้ได้หลุดมา เป็นสมเด็จไม้แกะไม้งิ้วดำแกะนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ ปีอะไรวะน่าจะปี21นั่นแหละนะครับ นี่เขาเขียนราคามา600 บาทนะครับแต่ผมเอาไปที่ อันนี้ผมได้เขียนไว้ไหมวะ เอาไปที่200 บาทนะครับนี่ผมได้ในราคาได้ราคาหลุดมานะครับเอาไป200 บาท นะครับช่วงนี้ขายแพงไม่ได้ อันนี้ได้หลุดมาเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครั้งที่แล้วได้พิมพ์คะแนนมานี่วันนี้ก็ได้พิมพ์คะแนนมาเหมือนกันนะครับอันนี้เอาไป200 บาทนะครับใครมาก่อนได้ก่อน ส่วนรายการต่อมาอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับใส่กรอบทองนะครับ อันนี้เปิดไว้ที่50 บาทครับ อันนี้50 บาทสวยมากเลยนะพี่ๆดูดิ เป็นพระพุทธชินราชนะครับอันนี้สวยมาก นะครับ นี่เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมอธิบายเหรียญนี้ให้ฟัง นะครับได้หลุดมาเหมือนกันนะครับ รายการต่อมา แป๊บหนึ่ง สีพึ่งหลวงพ่อกวยนะครับนี่ ปี21นะครับ นี่มีสิงงาแกะมาด้วย1ตัวนะครับ นี่มีตะกรุด3ดอกนะครับมีปลาตะเพียน2ตัว นะครับแล้วก็มีสาลิกาไม้แกะมั้งเนี่ยนะครับ นี่ บางอันหายากมากเลยนะพี่ๆหาโคตรยากเลยนะผมเพิ่งได้มาครั้งแรกเนี่ยตอนแรกผมก็สงสัยเฮ้ยใช่หลวงพ่อกวยไหมพอพลิกใต้ด้านหลังมาเป็นเลข1นะครับชัดเลยหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ได้หลุดมานะครับ อันนี้คิดอยู่ผมจะเปิดเท่าไหร่ดีวะ อุ้ย อ่ะ อันนี้เปิดไว้100 เดียวนะครับเปิดไว้100 เดียว เขาน่าจะขายกันน่าจะหลักพันอยู่นะผมว่านะ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับอันนี้ก็ของดีพี่ดูการเลี่ยมดิ เลี่ยมเก่ามากนะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับปี08นะ นี่นะครับ อนุสรณ์เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชพุทธอ่านไม่ออก ปี08 5 ธันวาวันเกิดในหลวงหรือเปล่านะครับนี่ดู หลวงพ่อโสธรนะครับเลี่ยมเก่าโบราณมากนะครับ นี่อันนี้ผมว่าน่าจะหลักพันเหมือนกันแล้วเนี่ยอันนี้ผมได้มา อันนี้เอาไป60 บาทนะครับ โอ้60 บาทเองเหรอ มันน่าจะหลักร้อยได้นะเนี่ยองค์เนี้ยนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อเจียมนะครับหลวงพ่อเจียมปีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับสายในเนี่ยอันนี้เอาไป50 บาทนะครับปี36อ๋อเขียนข้อมูลไว้อยู่ปี36ครับเอาไป50 บาท อันนี้รูปหลวงปู่โต๊ะปีอันนี้น่าจะปี22นะครับอันนี้รูปหลวงปู่โต๊ะปี22นะครับมีหมึกแดงนะครับ น่าจะมีหมึกแดงแล้วก็หมึกน้ำเงินนะปี22นะครับเลี่ยมเก่ามากเลี่ยมสวยด้วยนะครับดูการเลี่ยม พี่ดูการเลี่ยมดิ เก่ามากนะครับ แล้วมันสวยด้วยแหละนะครับอันนี้รูปหลวงปู่โต๊ะแท้นะครับปี22นะครับ อันนี้60 บาท60 บาทอีกแล้ว น่าจะปล่อย100ได้นะเนี่ยองค์เนี่ย60 บาทเองเหรอ ดูข้อมูล60 บาทปี22นะครับหลวงปู่โต๊ะ เออเว้ย แล้วหลวงปู่แพ้ว หลวงปู่แพ้วปี53 60 บาทอีกแล้วนะครับ หลวงปู่แพ้วปี53นะครับต่อโค้ดด้านล่างแบบนี้บางองค์นะครับก็จะมี5โค้ดนะถ้าใครได้5โค้ดอ่ะราคาหลักพันนะครับถ้าใครได้5โค้ดอ่ะโค้ดแบบเนี้ย นะครับจะได้หลักพันนะอันนี้ปี53นะครับ เป็นเนื้อธรรมดาด้วย แต่แท้นะครับ60 บาทนะครับโอ้โห60 บาทครับพี่ ทำไมถูกจังวะ เช็คกันยังไงก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะ อันนี้เป็น อันนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นใบโพรุ่นเสาห้านะครับน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะ นี่มีต่อโค้ดอยู่ตรงแถวมือนะครับแถวสังคติอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้เปิดเท่าไหร่วะ ปีอะไรเนี่ยหลวงปู่โต๊ะ ใบโพ50 บาทครับ องค์นี้50 บาทพร้อมตลับด้วยนะครับตลับพุหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะ ดูไม่เป็นนะครับ ต่อมาเป็นพระกิ่งนะครับ เฮ้ยทำไมกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่ดูด้านหลัง หาดูยากนะครับ อ่านสิหลวงพ่ออะไรนะครับ ปี21ครับ นานๆจะได้เห็นพระกิ่งหลวงพ่อกวยนะเนี่ย องค์นี้เปิดที่60 บาทครับ โอ้โห60อีกแล้ว มันไม่ข้ามร้อยเลยนะครับ อันนี้สีวลีนะครับ ต่อไปรายการอะไรเนี่ย เสือวัดชาวเหนือ เสือวัดชาวเหนือก็คืออันนี้ อันนี้ครับพี่ เป็นเสือครับ สวยมากนะครับ องค์จริงสวยมากๆเลยนะ กล้องโฟกัสไหม นี่ องค์จริงสวยมากนะครับ มีต่อโค้ดด้วย วัดชาวเหนือนะครับ รายการนี้ก็ไม่ต่ำกว่า300นะครับ ผมเปิดที่60 บาทอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ขี้โม้นะ ดู ผมบวกองค์ละไม่กี่บาทเอง60 บาท เนี่ย เสือวัดชาวเหนือ60 บาทครับ แล้วแท้ด้วยนะประเด็นนะครับ แท้ด้วยนะครับดู ต่อโค้ดอะไรเรียบร้อยนะครับ น่ารักตะมุตะมิมาก60 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการหลวงพ่อกวยปี57ก็น่าจะเป็นอันนี้ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ ปี57นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บได้นะครับ หรือว่าให้ลูกให้หลานใส่ได้นะครับ เพราะว่ามีมวลสารแหวกม่านนะครับ เหลือมาจากปี59เอ้ยปี39พูดผิดนะครับ อันนี้ปี57นะครับ อันนี้เปิดไว้ที่70 บาทครับพี่ อันนี้70 บาทครับ หลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมนะครับ70 บาท รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อคูณปี57นะครับ หลวงพ่อคูณเนี่ยเชื่อไหม ผมปล่อยยากมากนะครับ หลวงพ่อคูณเนี่ยปล่อยโคตรยากเลย อันนี้แท้ทันหลวงพ่อคูณนะครับ ปี57นั่งพานผิวไฟแดงแป๊ดเลย ปี57นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อคูณนะครับ แท้ทันหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ อันนี้เปิดไว้ที่80 บาทครับพี่นะครับ อันนี้ทุนมาแรง เอาไป80 บาทครับ แต่ละองค์เนี่ยรายการเขาจะมาราคาไม่เท่ากันนะพี่ๆนะ มันไม่เหมือนแบบพระศิวลีแบบนี้ไง ถ้าเป็นพระศิวลีแบบเนี้ยผมซื้อแยกมาไง ราคาก็จะแพงนะครับ นะ อันนี้เปิดไว้950 บาทนะครับ รายการต่อไปหลวงปู่ทวดปี62ปี62ก็เหรียญนี้ อันนี้เหรียญหลวงปู่ทวดปี62ครับ วัดพระโคนะ ดูสวยจังนี่วัดพระโคนะครับ นี่เลขโค้ดนะครับ ปี62นะครับ จังหวัดสงขลาวัดพระโคเปิดไว้50 บาทครับ อันนี้เอาไป50 บาทนะ50 บาท รายการต่อไปหลวงปู่ทวดวรนุช ก็น่าจะเป็นองค์นี้ละมั้งเนี่ย องค์นี้ผมเปิดไว้500 บาทนะครับ ปีอะไรนะ ปี06นะครับ อันนี้หลวงปู่ทวดเปิดไว้500 บาทนะครับนะพระหลักพันนะพี่ปี06นะหลวงปู่ทวดกระไหลทองนะครับ มันแท้ด้วยเลยประเด็น ต่อไปเป็น งาแกะงาช้างปี21นะครับ นี่ พี่ อันนี้ได้หลุดมา หลวงพ่อกวยปี21เป็นงาช้างแกะนะครับ อันนี้เขาเขียนไว้นะครับ ไม่ใช่ผมเขียนนะเขาเขียนไว้แบบนี้นะเหมือนจงอางศึกเลยจงอางศึกเขาก็เขียนไว้ อันนี้ปี10นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย อย่าบอกนะว่า60โอ้โห รายการนี้ ขอวางก่อนได้ไหม เนี่ยสองรายการเนี่ยขอวางก่อนได้ไหม นะครับ ขอวางก่อนได้ไหมแบบเป็นหลวงพ่อกวยเป็นสายตรงของผมด้วยไง ใครอยากได้ก็หลังบ้านมาแล้วกันนะครับ ได้หลุดมาเยอะอยู่นะหลวงพ่อกวยรอบนี้ น่าจะ3อย่างได้นะสำหรับหลวงพ่อกวยนะครับ ทวดปี55อ่ะอันนี้หลวงปู่ทวดปี55ครับ เป็นรุ่นเดียวกันกับอันนี้แหละนะครับ แต่คนละแบบแต่คนละพิมพ์นะครับอุ้ยอันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละพิมพ์แค่นั้นเอง แต่อันนี้ไม่มีกล่องนะครับ อันนั้นมีกล่องเอาไป130องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ เอาไปที่60 บาทครับพี่ เอาไป60 บาทครับ แท้นะครับ หลวงปู่ทวด60 บาทนะครับ ปี55รายการนี้ นะครับ รายการต่อไป หลวงปู่ทวดทะเลทรงนะครับอ่ะอันนี้หลวงปู่ทวดทะเลทรงนะ ครับนี่ ปี08นะครับ แท้ด้วยนะครับ นี่ปี08อันนี้เอาไปที่60 บาทอีกแล้ว เป็นอะไรกับเลข60วะเนี่ย อันนี้ไป60 บาทนะครับ โอ้ย ยังมองหา ทำอะไรไม่เจอเลยต่อไปหลวงพ่อเต๋ปี45นะครับอ่ะ อันนี้หลวงพ่อเต๋ปี45นะครับ แท้ด้วยนะครับ แต่ไม่นิยมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้หลวงพ่อเต๋ปี45ครับ นี่ด้านหลังนะครับ กุยบุรี หลวงพ่อเต๋วัดสามงามหรือเปล่า อ๋อออกต่างวัด หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ เอาไปที่60 บาทอีกแล้วนะครับ60 บาทครับ หลวงพ่อเต๋นะครับ60 บาท ต่อไปเป็นหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ อันนี้หลวงปู่ทิมนะครับ วัดพระขาวจังหวัดอยุธยา อันนี้ไป40 บาทครับ ต่อไปรายการสุดท้าย หลวงพ่อกวยนะครับ ใส่กรอบเงิน หลังสิงเอาไป100 เดียวเท่านั้น100 เดียวเท่านั้นครับรูปหลวงพ่อกวยเนี่ยผมไม่อยากเอามาเลยปล่อยยากนะครับ ต่อให้เป็นของแท้ก็ตามต่อให้เป็นรุ่นประสบการณ์ก็ตามนะครับ ปล่อยยากมาก แต่ช่องอื่นปล่อยได้นะ แต่ช่องผมปล่อยไม่ได้ นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน มาโค้งสุดท้ายครับ อันนี้นะครับ พี่ผมได้หลุดมาดูการเลี่ยมดิ เป็นเลี่ยมเลนนะครับ เป็นเลี่ยมเลนนะ ปี2460นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ปี2460นะครับ ดู หลักพันนะ ครับ ผมเช็คในเว็บมาหลักพันนะครับ นี่ นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเจดีย์หรืออะไรไม่รู้ แล้วก็มีหนุมานตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ อันนี้ไม่ปล่อยนะครับ เก็บห่วงเชื่อมด้วยนะครับ มันแท้ด้วยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ นี่ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะปล่อยไหมนะครับ ถ้ามีคนเสนอพารามาก็อาจจะปล่อยก็ได้นะ อ่ะนะครับ พี่ๆงงไหมที่ผมไล่พระทีละองค์ให้ดูงงไหม พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ก็ แคปรูปส่งมาทางบ้านเขียวผมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ID บ้านเขียวของผมนะครับ สนใจรายการไหนแคปรูปแล้วส่งมาทางบ้านเขียวได้เลยนะพี่ๆทุกคนนะครับ นะครับอ่ะขอรีวิวพระศิวลีอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพระศิวลีองค์จ้อยหลวงพ่อกวยปี 2500 ถึงปี 15 นะครับนะ นี่เนื้อดำแบบนี้เลยนะครับ แต่องค์ที่ผมแขวนเนี่ย ผมแขวนเนื้อสีแดงนะครับ ได้มาจาก สายตรงเหมือนกันนะครับ แต่ของผมแขวนองค์นี้นะ ครับ นี่ นะครับ สีดำก็สวยนะ ครับ แต่ของผมดันแขวนสีแดงนะครับ ว่าจะเปลี่ยนอยู่ ถ่ายรูปกันแล้วกัน มีกี่องค์มีทั้งหมด4องค์เลยนะ แต่พี่เขายังเงียบอยู่เลยอะ พี่เขายังเงียบอยู่เลยอะ พระศิวลีองค์จ้อยหลวงพ่อกวยนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งถ่ายคลิปก่อนถ่ายรูปก่อน ประมาณนี้แล้วกันปวดมือแล้ว อ่ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็สอบถามได้เลยนะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสอบถามได้เลยนะครับ แคปรูปแล้วส่งมาทางบ้านเขียวผมได้เลยนะครับ สายตรงหลวงพ่อกลวยนะครับ องค์นี้แพงสุดนะครับ เป็นฐานหมอนนะครับ ฐานหมอนหัวแหลมนะ ไม่ที่บอกว่าแพงสุดไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ต้นทุนมาแพงอยู่องค์เดียวเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดวันพุธก็คือวันนี้แหละนะครับนะตอนนี้มันเลยเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นๆของวันพุธนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ